ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ปู่เยี่ยมพารวยนะครับ ก็จะขอนำเสนอเลขสูตรครับ เลขเขียนครับ วางเด่น 4 ตัว 2 ตัวแล้วครับ ไปกับรองอีก 2 ตัวไปกับ เป็นเลขทั้งหมด 8 ตัว ลักษณะสูตรนี่มันเข้ามา 4-5 งวดแล้วครับ งวดนี้สิเข้าหรือบ่ครับ ก็มาชมกันนะครับ มาชมกันเบิ่งว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ อยู่ฝั่งสาเขาล่ะครับ มาชมฝั่งสา สาน้อยๆนี่ปลาหลายแท้เด้ครับ ผสมปนเปกันไปนะครับ ปลาธรรมชาติ โอ้ ลูกนังเทิงครับ ใต้นี่ก็มีปลาผือ น่าเป็นสระน้ำน้อยๆ พืชน้ำหลายนะครับ ว่าสิเอาไว้เลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ กำลังสั่งเชอรี่สีทองจากกาฬสินธุ์มาเลี้ยงครับ เชอรี่สีทอง เชอรี่ภาคใต้ เดี๋ยวนี้กำลังเลี้ยงกันเป็นล่ำเป็นสันครับ อยู่กาฬสินธุ์ แทนบักหอยปังว่าซั่น อ่ะ บ่เสียเวลา เฮามาชมสูตรเลขกันเลยครับ อันนี้ผมสิทวนให้เบิ่งตั้งแต่งวด มันออก 72 นะครับ 16 มิถุนา 64 นะครับ จับหลักได้เลขอยู่สองหลัก ก็คือ 8338 6116 เลขรองก็คือ 0550 9449 นะครับ ผลปรากฏว่าเลขออก 61 ครับ 61 ถ้าวางหลักแท้ๆนะครับ มันก็สิมีเลขอยู่ 61 กับ 83 นะครับ เห็นบ่ครับ 72 ได้ 61 83 ผลปรากฏว่าเลขออก 61 นะครับ เฮามาดูงวด 61 ครับ งวดนี้ครับ ว่าเลขสิออกโตใดนะครับ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ เลขชุดนี้คำนวณแล้ว ก็ได้เลขออกมาก็คือ 7227 5005 9449 8338 ตัวรอง 2 ตัวนะครับ 94 กับ 38 กลับก็เป็น 83 กับ 49 72 กับ 50 นะครับ กลับก็เป็น 27 กับ 05 นะครับ งวดที่ 1 กรกฎาคม 2564 หาชอบบ่ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์กันได้ คันมันออกโตนี้อีหลีนะครับ งวดหน้าก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับผม คอยติดตามงวดหน้าครับ วางเลขแค่ 4 ตัวถืกนี่มันบ่ธรรมดานะครับ แต่จริงๆแล้ววาง 2 ตัวเท่านั้นละ บ่ได้วางหลายครับ เบิ่งที่วาง 2 ตัวไว้นะครับ ก็คือ 50 กับ 72 ออกได้บ่งวดนี้ครับ 50 ก็ต้อง 05 72 ก็ต้อง 27 แต่ว่าตัวตรงๆมันดอกครับว่า 50 กับ 72 นี่นะครับ ชมอีกครับผม ครับ มีเท่านั้นครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านครับผม ง่ายๆ <laughs> บ่มีหลักการอีหยัง ตำราได้มาจากพ่อตู้คนโบราณนะครับ สมัยก่อน 30 ปีที่แล้วนะครับ ผมไปหาหมู่อยู่ตลาด คุยเรื่องเลขกันนี่ละ พ่อตู้นั่นย่างมาพอดี เขาเห็นอยู่ไกลๆกลางตลาด เขามีประสบการณ์ เขาเลยบอกผมว่า ตาเยี่ยมว่าซั่น เอาเงินให้ลาว 100 พ่อตู้นั่น ลาวสิบอกเลขเจ้าโลดซั่น ถืกอีกต่างหากซั่น บ่เชื่อนะว่า อ่ะ คันบ่เชื่อลองเบิ่งซั่นดอก ย่างไปหาลาวก็จกให้ 100 ลาวไล่นิ้วมือปั๊บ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  บอกเลยครับ 38 งวดนี้ว่าซั่นลาวว่า เลขงวดนั้นออก 038 ครับ โอ้ย ผมเงือดหลายสิตาย มันเทวดาคนตัวนี้ว่า เทวดาเดินดิ สรุปแล้วลาวย่างไปย่างมานี่ คนจะเอาเงินไปให้ลาวครับ ผู้ละ 50 60 ให้เท่าใดก็บ่ว่า ให้ 100 แล้วก็เอา 200 ก็เอา แต่ให้แล้วลาวก็บอกเขา โอ้ มื้อหนึ่งลาวเก็บเงินได้หลายครับ ว่าเป็นหลายพันเติบแล้วครับ ส่วนมากคนจะรู้จักกิตติศัพท์ลาว ผ่านมาอยู่ 10-20 ปี จนลาวตายแล้วบัดนี้ล่ะ ผมค่อยมาฮู้ความลับ รหัสลับของเลขตัวนี้นะครับ รหัสลับเลขตรงนี้เขาเอิ้นว่ารหัสลับ 369 รหัสลับ 369 คันเว้าไปก็สิยาวยืดซื่อๆครับ ฟังเอาส่ำนี้ละนะครับ แต่ว่าบัดผมมาเฮ็ด มันพัดถืกนำความลาวเว้าลาวว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ชอบก็ใช่ ไม่ก็ผ่าน มีเท่านั้นครับผม ครับ โชคดีกันทุกคนครับ สำหรับ 1 กรกฎาคม สวัสดีครับ